สวัสดีครับ ผมเต้ซี้ปึ๊กครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 4นะครับ เรากำลังจะเดินทางกันเดินทางไกลครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถตู้ พี่เขามารับตั้งแต่ตี 4ฝนก็ตก ตกหนัก ตอนนี้เริ่มซาซาแต่ก็ตกเรื่อยๆครับ วันนี้สงสัยคงไม่หยุดแล้วครับผม เรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดอุบลราชธานีครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ ผมไปด้วยกันเลยครับ ตอนนี้เรามาเดินทางมาถึงอุบลราชธานีกันแล้วครับนี่ โอ้ย ออกเดินทางมาแต่เช้า ถึงที่นี่ก็ ช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วครับ ตอนนี้อยู่ริมแม่น้ำมูลจ้า ให้ชมบรรยากาศแม่น้ำมูลก่อน ช่วงนี้น้ำรู้สึกว่าน้ำมันจะขึ้นสูงมากเลยนะ เนี่ยกระชังปลาลอยขึ้นสูงเลย เนี่ยให้ชมบรรยากาศริมน้ำมูล ก่อนที่เราจะไปต่อกันที่โคกอีโดยวาเล่ ตอนนี้ยังอยู่ในเมืองนะครับ อยู่ ในเมืองอุบลราชธานี ก็มา พักรถพักคนนะครับผม ให้เดินเล่นกันก่อน ให้ดูวิวชมวิว นี่ น้ำมูลจ้า ที่นี่เป็นถนนอะไรเดี๋ยวผมหาดูก่อน น่าจะเป็นถนน ริมมูลหรือเปล่า โอ้น้ำขึ้นสูงมากเลยนะครับ เมื่อกี้พี่คนขับรถตู้บอกว่าเองอะว่ายน้ำข้ามไป ผมมาโดดลงไปตกก็ตายแล้วว่ายน้ำไม่เป็น มาเดินเล่นกันไป แดดวันนี้ก็ค่อนข้างแดดจัดอยู่เหมือนกัน อากาศก็ร้อนอบอ้าวอยู่ กลัวว่าตอนเย็นนี่แหละ ตอนเย็นนี่ฝนจะตก <laughs> น่ากลัว พอไปถึงที่หมายถึงสถานที่ที่ต้องถ่ายทำแล้วฝนตกแล้วมันเรื่องใหญ่เลยแหละครับ นี่ตอนนี้มันยังแดดเปรี้ยงๆอยู่ บรรยากาศตอนกลางวันก็ร้านอาหารร้านกาแฟ ฝั่งนี้ก็เป็นร้านกาแฟ นี่ มอมูล ชีคอฟฟี่นี่ก็เป็นแจ่วฮ้อนนะครับฝั่งนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งนี้มันอยู่ตรงไหนพอดีพี่คนขับรถตู้เขาพามา เขาบอกว่าบรรยากาศตรงนี้บรรยากาศดีมีร้านกาแฟเดี๋ยวก็ไปนั่งกินร้านกาแฟรอครับ พักผ่อน อุ้ยเดินมา <laughs> แดดออกแล้ว อากาศเริ่มร้อนแล้ว ให้ชมบรรยากาศริมมูล ชมความสวยงาม บรรยากาศดีๆอากาศดีๆมาจากกรุงเทพก็สูดอากาศบริสุทธิ์เลย ฟอกปอดกันหน่อยหลังจากสูดอากาศเป็นพิษมาหนีน้ำท่วมมาจากกรุงเทพช่วงนี้น้ำท่วม แต่ไม่รู้ว่ามาที่นี่จะท่วมไหม แต่เนี่ยน้ำขึ้นสูงมากเลยนะเนี่ย น่ากลัวเหมือนกัน แต่ลมดีนะครับอากาศแดดร้อนมากแดดร้อนมากนะครับแต่ลมตีตลอดเพราะอยู่ริมน้ำ เนี่ยลมโกรกมาตลอด อากาศสดชื่นจ้า ว้าว ลูกอะไรอ่ะ ลูกอะไรก็ไม่รู้นะเห็นป่ะเห็นไหมครับ แต่คงกินไม่ได้หรอกถ้ากินได้มันคงไม่อยู่แล้วล่ะ เดินเล่นชมวิวกันไป เดี๋ยวช่วงเย็นๆจะพาท่องเที่ยวพาเดินเล่นที่โคกอีโดยวาเล่ หรือวัดป่าศรีแสงธรรมครับผม เดินขึ้นมาก่อน แดดร่มลมตกอากาศก็ดีเลย แดดลดลงไปละ ไม่มีแดดแล้วครับ ตอนนี้กระชังปลานี่ถูกทิ้งร้างไว้นะครับ ไม่มีปลาแล้วแต่เห็นมีพี่ๆเขาตกปลากันอยู่ นู่นนะครับ พี่ๆเขาตกปลากัน ดูว่าน้ำขึ้นแบบนี้มันได้หรือเปล่า นี่ครับพี่ๆเขาตกปลากัน บรรยากาศดีครับนี่พี่ๆเขาคง มีความสุขกับการตกปลาสงสัยจะได้เยอะอยู่ เนี่ยพี่ๆเขานั่งตกปลากัน นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ <laughs> หวังว่าคงไม่นั่งตกหงายเงิบลงไปนะครับ แดดมาแล้ว ว้าว สวัสดีตอนเช้าณอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ เช้านี้อยู่ที่ อำเภอตัวอำเภอโขงเจียมอุบลราชธานีนะครับ พามาเดินอากาศเช้า พามาเดินชมอากาศเช้าพามาเดินชมบรรยากาศยามเช้าครับพูด ดูหน้ามอง ตอนเช้าๆก็จะมี พระมาบิณฑบาตนะครับในตัวอำเภอแบบนี้ โอ้บรรยากาศ สงบเงียบมากนะครับอำเภอโขงเจียม เนี่ยด้านหลังของผม ดูวิวท้องฟ้าครึ้มเลยนะครับฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน ชมบรรยากาศ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศครับ โขงเจียม ข้างหน้าผมจะเป็นบันไดนาค เนี่ยครับเป็นทางขึ้นวัดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นี่ดูบรรยากาศนี่ร้านกาแฟเช้าๆบรรยากาศร้านกาแฟตอนเช้า ผู้คนก็เริ่มทยอยมาเดินมาตลาดกันแล้วครับ อยู่ข้างหลัง บรรยากาศการตักบาตรทำบุญกัน เนี่ยเดินมาดูตลาดกัน อากาศดีครับแต่ก็ต้องใส่หน้ากากนะครับ อากาศดีต้องใส่หน้ากากกันด้วย เดินตลาดยามเช้า เห็นเขาบอกว่าจะมี อะไรนะพี่ กาแฟอะไรก็ได้พี่ มาเดินหากาแฟเช้าๆกินกัน พี่ผมหายตอนนี้ บรรยากาศร้านกาแฟตอนเช้านะครับกาแฟโบราณ กินกันเอาไหมพี่แม็ก มานะ ที่นี่เป็นวัดป่าแห่งหนึ่งในอำเภอโขงเจียม หลวงพ่อท่านเดินบิณฑบาตออกบิณฑบาตจากวัดแห่งนี้นะครับ ตี 5ท่านจะเดินบิณฑบาตไปที่ตลาด ถึงสายๆเลยนะครับ ก็จากที่นี่ไปก็ประมาณ3 กิโล แต่บังเอิญเข้ามาที่นี่แล้วโอ้โหเซอร์ไพรส์มากครับ เนี่ยดูไกลๆเดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวผมเดินให้ดู นี่คือ จุดปลายทางของแม่น้ำมูลมาบรรจบแม่น้ำโขงนะครับ ให้ดูบรรยากาศ แม่น้ำมูล มาบรรจบกับแม่น้ำโขงตรงนี้เลยครับ ดูบรรยากาศสวยงามครับ สวยงามจริงๆ และเราเข้ามาด้วยความบังเอิญครับ วัดป่าปากมูลนะครับ ที่นี่เราเข้ามาด้วยความบังเอิญจริงๆ ต้องถือว่าเป็นบุญอานิสงส์จริงๆ เป็นบุญ คือที่เข้ามาได้เพราะว่าบังเอิญว่าพี่หมีไปเดินตามท่านแล้วอาสาช่วยหิ้วของให้ท่าน แล้วก็บังเอิญได้เข้ามาที่นี่ครับ นี่คือแม่น้ำมูลจะมาจากฝั่งนี้ ไหลมาบรรจบแม่น้ำโขง ให้ชมบรรยากาศ นี่นะครับ แม่น้ำโขง ฝั่งนู้นเป็นฝั่งสปป.ลาวนะครับ บรรยากาศ อากาศดีมากครับ น้ำสูงนะครับ น้ำขึ้นสูงมากแม่น้ำโขง ตรงนี้ก็เป็นจุดบรรจบระหว่างแม่น้ำมูลกับแม่น้ำโขง วัดป่าปากมูลครับ ที่แห่งนี้ต้องถือว่าเป็นมาด้วยความเซอร์ไพรส์ เป็นบุญจริงๆครับ เป็นบุญตาจริงๆ ได้มาที่นี่